คือเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้หญิง
ค่ะ
จะมีอาการอย่างไรรักษาอย่างไร
อืมค่ะ
ถ้าไม่รักษาหรือปล่อยเอาไว้จะเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไร
อืม
ขอบคุณมากๆสำหรับคำตอบของคุณหมอ
ค่ะ
ขอบคุณมาล่วงหน้าเลยค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
คุณผู้หญิงเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่เข้าสู่วัยทองหรือยัง
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราบอกว่ายังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ที่ยังไม่เข้าสู่วัยทองนะคะ เราต้องดูว่าเอ๊ะแล้วปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยวัยเจริญพันธุ์คือวัยที่ยังมีประจำเดือนอยู่ถ้าเราบอกว่าดิฉันมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยมากเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เพราะรายๆนี้เขาไม่ได้บอกเรื่องอายุมาถูกไหมคะ
ไม่ได้บอกอายุมาค่ะ
ค่ะ ถ้าเราบอกว่ายังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยเนี่ย
อืม
เราคงต้องมาดูว่าหนึ่งเรามีโรคประจำตัวอะไรไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเรามีนิ่วหรือเปล่าหรือว่าเรามีปัญหาเรื่องกรวยไตอักเสบเรื้อรังหรือเปล่านะคะ
อ๋อ
ตรงกรณีอย่างเงี้ยถ้าเรามีปัญหาเรื่องของการที่เรามีกรวยไตอักเสบหรือมีนิ่วเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆได้
ค่ะ
หรือว่าเราเป็นเบาหวานหรือเปล่า ถ้าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราก็มีโอกาสที่เราอยากจะปัสสาวะบ่อยก็ได้
อืม
แต่การที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยเราก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อย เราต้องกลับมาดูว่าเราดื่มน้ำน้อยไหม
ค่ะ
เราขี้เกียจเข้าห้องน้ำไหม ขี้เกียจไปปัสสาวะไหม หรือว่าทำงานจนกระทั่งลืม แล้วอั้นฉี่บ่อยไหม หรือกระทั่งว่าเวลาเราขับรถรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
พวกนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เป็นพฤติกรรมของสาวๆออฟฟิศเลย ขี้เกียจลุกอืม
เออเป็นได้ ตัวคุณหมอเองยังเคยเลยนะคะที่ตรวจคนไข้จนกระทั่งแบบไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอยังเคยปัสสาวะเป็นเลือดเลยสองรอบ
<chuckles> ค่ะ
สองครั้งอะไรเงี้ย ตกใจค่ะ อุ๊ย ตายแล้วปัสสาวะเป็นเลือด บางครั้งพอเราอั้นเป็นนานๆนะคะ มันก็ ก็เกิดปัญหาได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งที่บางครั้งเรากินน้ำเยอะนะ หมอเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราคงต้องดูว่าประเด็นของเราเนี่ยคืออะไรถ้าประเด็นของเราเนี่ยเกิดจากการที่
อืม
ที่เรามีปัญหา มีรอยโรคอยู่ เราก็คงต้องพยายามรักษา
ค่ะ
เราต้องพยายามดื่มน้ำเยอะๆ ต้องพยายามเข้าห้องน้ำบ่อยๆ อย่า อย่าอั้นปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่คุณผู้หญิงเนี่ยเข้าสู่วัยทอง
อืม
คุณผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองเนี่ย เขาจะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของ อ่า กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายกว่า
เพราะอะไรคะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องของผนังหูรูดกระเพาะปัสสาวะ
อ๋อ
หรือว่ากรณีที่ ที่มันในเรื่องของฮอร์โมนเพศนะคะมันก็ทำให้ตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ยตรงหูรูดน่ะมันมีโอกาสติดเชื้อง่าย
ค่ะ อ๋อ
มีการอ่อนแอง่าย เราคงต้องมาดูอะค่ะว่าปัญหาของเราเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ปัญหาทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณ เอ่อ คำถามที่ถามเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือการที่ไปพบหมอสูก็ได้ หรือหมอศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะก็ได้
อืม
ง่ายนิดเดียวตรวจกระเพาะปัสสาวะ ตรวจฉี่อะค่ะตรวจปัสสาวะดูว่า
ค่ะ
มีปัญหาในเรื่องของเม็ดเลือดขาวไหมมีแบคทีเรียไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราดูได้จากจากปัสสาวะแต่การเก็บปัสสาวะเนี่ยต้องเก็บแบบสะอาดนะคะก็คือทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเอาปัสสาวะช่วงกลางๆส่งไม่เอาช่วงต้นกับช่วงท้ายค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันเราคงต้องมาสำรวจด้วยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องของตกขาวค่ะคุณตัง
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรามีตกขาวเรื้อรังอะค่ะตกขาวที่เรื้อรังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจะเป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือนหรือไม่หมดประจำเดือนก็แล้วแต่เนี่ยภาวะตกขาวเรื้อรังเนื่องจากว่าช่องคลอดใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
รูปัสสาวะท่อทางเดินปัสสาวะรูปัสสาวะอยู่ข้างบนช่องคลอดอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็รูก้นเนี่ยจะอยู่ข้างหลังก็คือสามช่องที่มันอยู่ตรงกันเพราะถ้าเกิดกรณีที่ผู้หญิงที่มีตกขาวเรื้อรังอะค่ะบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะคืบถ้าเกิดตกขาวนั้นผิดปกติมันอาจจะคืบ
ค่ะ
คืบไปที่ท่อทางเดินปัสสาวะได้
อ๋อ
หรือในบางคนที่แบบมีปัญหาเรื่องแบบท้องเสียบ่อยๆหรือว่าท้องผูกบ่อยๆคุณต่างเคยเคยเคยสังเกตไหมบางทีแบบท้องผูกเนี่ยหรือบางทีแบบว่าเอ่อหรือว่าท้องเสียก็แล้วแต่บางทีมันจะมีปิ๊ดที่มันไหลออกมาจากตรงก้นน่ะแล้วบางครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ ๆ ๆค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะแบบเป็นคราบๆอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดเรามีตกขาวเนี่ยแล้วบางทีมันมันช่องทางสามช่องทางมันตรงกันเลยค่ะคุณตัง
มันใกล้กันด้วยค่ะคุณหมอ
มันใกล้กันมากเลยอะค่ะบางทีมันก็ทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่าย
<laughs> ค่ะ อ๋อ เชื้อคือเชื้อมันจะกระดึ๊บ
หรือกระทั่งว่าเวลา
ๆเข้าไปใน ก ในเส้นของเราได้เลยนะ
ใช่แต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะมันก็หลายอย่างผู้หญิงมันจะไม่เหมือนผู้ชายเลยค่ะหรือกระทั่งว่าเราเราเข้าห้องน้ำอะเวลาเราฉี่เนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยเวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยไอ้ตัวฟอกกี้ที่เราฉีดน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะสายฉีดชำระของเรานี่แหละเออ
มันสะอาดไหม
หัวหัวหัวมันเนี่ยดูให้ดีมันสะอาดหรือเปล่า
เออสายฉีดมันสะอาดไหม ดูให้ดีๆบางทีแบบว่าบางทีโอ้ยมันมีเชื้อราบางทีมันมีแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดเกิดเกิดอักเสบได้เหมือนกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
หรือว่าแบบหลายๆอย่างอะค่ะก็คือเราคงต้องดูแล้วก็หาสาเหตุแล้วก็รักษาแล้วก็ป้องกันนะคะสามารถที่จะที่จะดูแลได้ไม่รู้ไม่ทราบคุณหมอตอบได้ครบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ